คนที่มีชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็แล้วแต่ตัวอักษรกอไก่ขอควายขอระฆังงองูยอหญิงตอประตักดอเด็กตอเต่าถอถุงถอทหารทอธงและสอสาราฟังทางนี้ ดาวพระเกตุย้าย สิบแปด มิถุนายน สี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีต้องบอกเลยบุญดีบุญส่งผลนะ คนที่มีชื่อดังที่กล่าวมานะตัวตัวอักษรชื่อดังที่กล่าวมาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้แต้มบุญสูงนะจ๊ะเออมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสมีความเด่นดังมีโอกาสว่าหยิบจับทำอะไรจะปังมีโอกาสว่าชีวิตจะ เอ่อมั่งคั่งและมั่งมีเออ คือช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคนที่ชื่อตัวอักษรตาตามที่กล่าวมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ออร่าราศีจับนะคะบุญกุศลที่สร้างมาจะเปล่งประกายส่งผลนะทำให้คุณหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรต่างๆธุรกิจคือทำดีจะมีคนเห็นทำดีจะมีคนเห็นเห็นความสามารถเห็นศักยภาพทำดีจะได้รับผลดีเอ่อมีโอกาสว่าการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหางานอยู่ก็ได้งานนะถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกค้าจะเข้าหาคุณเยอะมากนะผลจากการกระทำของคุณความตั้งใจความสามารถศักยภาพผลของงานคุณภาพของงานของคุณจะส่งผลให้เขาบอกต่อกันไปทำให้มีคนเข้ามาหาคุณเยอะหรือมีคนมาซื้อมาหามา ทำธุรกิจร่วมกับคุณค่อนข้างมากหากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายช่วงนี้รักษาหายหรือว่ามีโอกาสว่าจะกลับมาแข็งแรงฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะหากเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยช่วงนี้จะมีเงินดีๆเข้ามามีโอกาสมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินเข้ามามีโอกาสว่าอยู่ๆก็มีโอกาสอาจจะได้งานพิเศษนะหรือถ้าเกิดมีรายได้มีอาชีพเสริมก็จะได้รายได้เสริมคือเงินเข้าทุกช่องทางนะเออหรืออะไรที่เคยลงทุนไว้จะได้ผลกำไรก็ช่วงเวลานี้นี่แหละนะคะอ่าแล้วก็เป็นไปได้ว่ามีโอกาสในเรื่องของโชคลาภด้วยลาภลอยนะลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะเออมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้ามานะคะในช่วงเวลานี้แต้มบุญทำงานแล้วผลบุญจะส่งผลแล้วขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยบุญกุศลจะส่งผลให้คุณได้เจอคนที่ดีหากก่อนหน้านี้เจ็บปวดจากความรักมาต้องบอกเลยขออนุโมทนาสาธุโชคดีไปนะเออ ช่างเถอะเนาะปล่อยวางไปนะช่างมันไปไอ้ความรักที่ไม่ดีที่ผ่านมาเพราะหลังจากนี้นะบุญกุศลจะนำพาให้คุณได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่จะทำมาเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณสดใสแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตคุณนั่นเองนะส่วนถ้าเกิดว่า มีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของความรักคู่ครองหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงเวลานี้นะหลังจากที่ดาวย้ายแล้วจะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีนะมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นจากที่อาจจะมีปัญหา ชะเงาะชะแงะอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะลืมเหลือหรืออาจจะมีปัญหา เขาเรียกว่า ค้างคากันมาสักระยะหนึ่งนะดูเหมือนไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมจะเคลียร์กันได้ไหมหรือจะลงลงเอยอย่างไรอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนช่วงนี้บุญช่วยนะนั่นหมายความว่าคุณงามความดีที่สร้างต่อกันมาจะทำให้ดลจิตดลใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมีโอกาสกลับมาดีกันมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะดีกว่าเดิมจากการที่แบบเหมือนเหมือนบุญช่วยด้วยเนาะให้ได้คิดระลึกถึงสิ่งดีๆของกันและกันทำให้ความสัมพันธ์มันดีกว่าเดิมเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักมีโอกาสสมหวังแล้วก็เป็นไปดังใจคุณในช่วงเวลานี้นั่นเองอ่า ใครแล้วคำนายอย่าลืมคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ